ให้เรามี มีงานอยู่นะเดี๋ยวนี้
มีอยู่มีเฟสสองอยู่
อ่าเอาฝากงานไว้เลยก็แล้วกัน
งาน ที่จะไปก็สิบเจ็ดมันบอก
สิบเจ็ดครับผม
อ่า
เจ็ด
ที่จะเลยนี่คือที่ใกล้ที่สุดก็คืองานวันที่สิบเจ็ดนี้
ครับผมเป็นงานเฟสสองเดือนแรกเอ้ยเป็นงานแรกของเดือนนี้ของพวกเรานะครับผม
ครับ
ก็ฝากพี่ๆเข้าไปให้กำลังใจพวกเราด้วยครับผม
คิดถึงเวทีเนาะ
โอ้โหคิดถึงมาก
อืม
คิดถึงแสงสีเสียงคิดถึงพี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ก็เตรียมเพลงไว้เยอะเลย
ครับ
แล้วก็เตรียมโชว์หลายรูปแบบเพราะว่าอัดอั้นอัดอั้นมา
อาด้านด้านด้าน
และตั้งใจ
นาน ครับผม อืมแต่ว่าอัปเดตแบบจะร้องไหวไหมเนี่ย
พี่จิ๊บครับ ไหวอยู่ถึงวันนั้นไหวอยู่ก็
อืม
ก็อย่าไปเต้นเยอะ ถ้าเต้นเยอะหายใจมาท่าน
ทีมทีมทีม
อืม
ทีมสามชา
เอาละเข้า
อ่า
สามชาลำวงแน่นอนเดี๋ยวเจอกับออฟเตสสามชา
ทาง
นี่แต่เพลงลำวงอ่ะ
อ่า
ออฟโอเอสนะฮะ
ออสโฟเอส อ่ะก่อนลาจากกันไปจะค่ำครับพี่น้อง
เอามา
นะครับผม
มาครับผมพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะครับผม
ครับ
ตัว
อืมผม
สุดยอด ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
ขอบคุณของขวัญทุกคนเออ ออฟออฟแกะพัสดุแล้ว
อ่ะ
ผมแกะพัสดุแล้วครับวันนั้น ผมรีบแกะให้มันเสร็จก็เพื่อเคลียร์บ้านก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ก็ได้ของทุกๆคนเลยนะครับได้ของทุกคนที่ส่งมาเลยนะทั้งของกินทั้งของใช้ทั้งต่างๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะใช้เสื้อผ้าก็มีเยอะมีเสื้อกันหนาวมาด้วย ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายโอ้ เอาบ๊ายบายนะพี่ป๊อป
บายครับตอนเริ่มว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้
เสียงรถพี่ลูกธนดลมา
เฮ้ย
เห็นไหม
เออ
เป็นไปได้
แม่นเมา
แม่นเหรอเนาะ หิวเข่าอ่ะ
ขึ้นมาว่ะ
หิวเข่าอ่ะ
ไปแล้วเราปิดแล้วปิดดีกว่าปิดปิดปิด
ปิดละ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 
เป็นไรเป็นไร
ปิดปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ดีกว่าไม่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 ให้ดูนุ๊กเลย
อืม
อ่ะปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ปิดละโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวครับทุกคนปิดไลฟ์บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาเข้านะ ไปขอบคุณครับผม เฮ้ย
ไหล
อ๋อ
ไหลปูอยู่ บักตมไม่ยอมกลับบ้านเว้ยไปหอมกันอยู่ในบ้านกูเสยเนาะ
ไอ้
นั่นไง
บ่
อุ้ยอุ้ยหมูแม่
แบนรอบอีกแล้ว เอาทักทายนิดนึงก็ไปไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ได้ก่อน
เป็นไงพี่อาการ
ไอ้หมู
อุ้ยหมู สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันที่โอ้แต่ว่ารู้สึกว่าเข็มสามแรงมาก
แรงแรงแรง
นี่นี่ผมขยับขึ้นบ่ค่อยได้เลยเจ็บ
เนี่ย สดข้าวต้ม
เจ็บไปหมดเลยนี่
สู้สู้ครับ
มีไข่ไหม มีไข่ไหม
ไข่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
บอก
เขาถามว่าตัวจริงไหม ตัวจริงไหมเนี่ยมัน
ตัวจริงครับตัวจริงผมจะจากด่างครับ
ผมไม่ผมก็งงเหมือนกันว่าตกลงใครเป็นตัวจริงกันแน่ผมก็
ผมโอน
เริ่มสงสัยตัวเองแล้ว
ผมโอนให้แล้วนะสองพัน
กูไม่เกี่ยวนะ
พูดอะไรพูดที
กูไม่เกี่ยวนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะปิดแล้วให้ให้ให้นิดหน่อยให้นิดหน่อย เราเห็นพี่นุ๊กนิดหน่อยหรือพี่อยากคุยอยากอะไรไหม
เดี๋ยวมันยาวนะ พรุ่งนี้ปลายจะออกโรงพยาบาลแล้ว
อ่า
นี่ปลายออกโรงพยาบาลแล้ว
คิดถึงบรรยากาศทุกคนเนาะอยู่ด้วยกัน
ใช่
ไปไหมพวกนี้น่ะ
ถึงพี่ปาย
ฮะ
ไปไหม
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
มุมเดิมเมนูเดิม
แต่ว่าผมจะได้ไปของบ้านผม
อืมมุมเดิมเมนูเดิม
อ่า
ก่อนตรวจพบเชื้อ
วัน
ไม่ไม่พบไม่พบแล้ว
พอแล้ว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 
ไอ้พายุเตียอนโทษไปหาอยู่
อืมใครพระ นึกว่าจะเป็นไข้ไง
ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับที่ที่ส่งส่งดอกไม้ไหว้พระเป็นพานไหว้พ่อปู่แล้วก็เป็นกล้วยเป็นมะพร้าวมาให้ทุกอย่างเลยนุกไหว้แล้วเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณครับ
ของสัตว์ถ้าว่า
ขอบคุณครับพี่
ไม่ต้องกินครับเขา
อืม อร่อยมากเลย
ไอ้ ก็นะครับ
ครับผม
ห่วย
ขอบขอบคุณอาหารด้วยทุกอย่างที่ที่ส่งมาให้
ครับผม
นอกจากดอกไม้แล้วก็ขอบคุณอาหารด้วย
ครับพี่อ่ะขอบคุณพี่นุกนะครับก็จิบมื้อนี้ มีหลายเมนูนะครับ
เออ
ทุกอย่างก็ขอบคุณ
ไอ้แล้วแล้วแล้ว
ครับผม
มันจะมีทำบุญ
อ๋อ
นะครับ มีทำบุญ
คืออยากจะพูดอย่างนั้นเถอะ
ก็
ก็ไม่พูดให้มันจบอ่ะ
ใจใจหนึ่งก็อยากพูดอีกใจหนึ่งก็กลัวมันยาว
อ๋อเอานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยทำบุญก็พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญกับพี่ปายกันหรือเปล่าใช่ไหม
อ่ะ ไอ้ ไม่ไม่
หรือเปล่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ไป
อ๋อยังยัง
ไม่ไปมีเดี๋ยวพี่ไปแทน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ไม่ได้ไปอ่าพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่ป๊อปไปแทนว่า
เออ
อ๋อ
ไปไปก็ไม่ได้อยู่ไง
ใช่
ไปไปไม่ได้ไปไง
อ่าอ๋อไอ้ที่ถวายกฐิน
อ่ะพรุ่งนี้จะอ่า
อ่ากระถิน
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะมีมีพี่ออนกับพี่สิงห์ที่สร้างสร้างเป็นพญานาคทางเดินขึ้น
อ่า
แล้วก็นุกปายสร้างพญานาคทางเดินขึ้นเหมือนกันคู่กัน
ครับ
แล้วก็แกปเปอร์แอมน่าจะสร้างอีกอีกอีกวัดหนึ่ง
อ่าโอ้สาธุสาธุ
อ่าพรุ่งนี้ก็จะมีก็มีพี่ป๊อปแล้วก็แกปเปอร์แอมแต่ว่าวันพรุ่งนี้ที่ผมไม่ได้ไปเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมอยากผมไข่พร้อมละ ฉีดวัคซีน
อ่าต้องพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน
แต่ว่าผม แต่ว่าผมจะได้ไปวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่คือที่บริจาคอ่าเมื่อวันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
คือที่บ้านพี่
อ่าใช่
อ่า
วันที่วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่
อ่า
อ่าพรุ่งนี้สิบสามเป็นของสิงห์
ครับผม ครับผม
ไอ้
ก็คือ
วันที่ยี่สิบสี่นะ
ง่วย
ก็คือสิบสี่ สิบสี่นี่ผมผมบอก
ไอ้ ยอดยอด
เอายอดยอด
ยอดยอดล้านล้านกว่าเลย
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยอยากอยากจะเอามาให้ดูเลยว่ายอดเท่าไหร่แต่ว่าทีนี้มันไม่สามารถที่จะเอามาให้ดูหมดได้เพราะมันเป็นบัญชีแม่พี่ไง
เออ อ่า
เออ
มันจะแบบยังไง
ที่นุกนุกบอกให้แม่ไปขอสลิปแล้ว
อืม
บอกบอกให้แม่ไปขอสลิปแล้วเชื่อไหม
ว่า
สลิป แปดสิบเก้าหน้ากระดาษ
โอ้
ผมเป็นเสลียว
ไอไอเอียงเออ
เต็มเม็ด
statement เออ
เออเซเมนเออสลิปมาสั่น
ผมเป็นซื้อของเซเว่นไหมสู
เออ แล้วแล้วคอยไอไอป๊อป
เออ
ข้าเจ้าคอยเจ้าเฮงไหนคอยชี้แปดคอยชี้เอามาโพสจังไหน
ผมอะไร
ไม่เราก็โพสแค่ยอดก็ได้เออ
อ่า ไอแต่แต่จริงๆแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะโพสโพสแค่ยอดไม่มันมันกลัวกลัวมีบางคนคิดว่าเฮ้ยมึงเอาเงินมาไม่ครบหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าแม่แม่นุกก็ไปเช็คอยู่จริงๆอ่ะจริงๆเราเราปิดรับยี่สิบเอ็ด
อ๋อครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมตั้งก่อนนะ
อืม
เอาผมตั้งดีกว่า
ครับผม
อ่าตั้งเลย
เดี๋ยวนะ จริงๆอ่ะเราปิดรับยี่สิบเอ็ด
จะจริงจังวะ
เออ
เออเอาเอาเต็มที่
ปิดรับยี่สิบเอ็ด
แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนบริจาคอยู่
ไม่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 มีแล้วปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้ว
อืม
บอกว่าปิดแล้วนะครับผมปิดแล้ว
ก็คือ
แต่
เยี่ยม
ก็คือ
ไม่ไม่คือคือ กูเริ่มงงแล้วว่าผมใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือพี่ถวายยี่สิบสี่ของผมของผมก็ถวายสิบสี่
ไม่ไม่ ไม่ของของของตัวเห็ดไปแล้วดิเห็นป่ะ
หมายถึง
เอาของตัวอ๋อว่าท่านเห็ดบ่อ๋อที่ที่โพสเห็นป่ะ
สิบสี่ถวายสิบสี่เหมือนกัน อืม
เข้ากับในหลวงทำบุญน้ำโย
เก็บไป
ใช่ใช่พี่นุ๊กก็ทำบุญด้วย
ท่านไปสามงานเลยพรุ่งนี้สิบสี่
ของออฟของออฟก็จะเป็นสิบเอาสิบสี่พร้อมกันเลย
สิบสี่ถวาย
บ้านบ้านออฟก็เป็นกฐินเหมือนกันพี่พี่เอฟ
แต่ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้กลับเออ
ซี น่าจะช่วยเยอะอยู่ ประมาณโอ้สองสามแสนหมดนี้นี่เห็นป่ะที่เห็นโพส
สองสองอ่ะสองแสนกว่าเดี๋ยวผมจะแชร์อีกวัน คือพี่ผมโพสไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาโพสเอาเอามาโพสให้ดูวันที่พรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะว่า
ยอดวะ
แต่ว่าตอนนี้ยังยังยังไม่ปิดยอดใช่ไหม
รวมยอด ปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้ว
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
คือคือวันที่สิบสี่จะมีกฐินออฟ
เดี๋ยวไปก่อน
ครับ
กฐินออฟแล้วก็กฐินนุกด้วยแต่แต่ว่ากฐินนุกของนุกอ่าจะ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 ทำเป็นครอบครัว
อ่า
อ่าเป็นครอบเป็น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 เฉพาะครอบครัวแต่ว่าสิ่งที่ให้พี่พี่ เอฟ ซี ช่วยก็คือเอ้ยสิ่งที่พี่พี่ เอฟ ซี
ร่วมด้วย
ร่วมร่วมทำบุญด้วยก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละอ่าก็ล้านกว่าบาทเลยนะที่พี่พี่ เอฟ ซี ช่วย
สุดยอดเลย
แต่ว่ากฐินก็นี่แหละ
เมียนเมียนเมียน
ครับก็วันนี้เรามีหลายเมนู
กฐินกฐินกฐิน
ครับปกติ
เอาละ
โอ้ย หายใจไม่ อ้าว
อืม
ก็อนุโมทนาบุญสาธุกับพี่ๆทุกคนนะครับทักทุกกฐินทุกกองเลยนะฮะสาธุด้วยนะ
ครับ
ได้บุญหลาย
ครับได้บุญหลายๆพี่น้อง
หลายๆไม่
หายเจ็บหายจน
จริงๆแล้วเขาเจ้ามันบอกให้เฮ็ดอะไรมึงก็เฮ็ดเบิดแหละ เอฟ ซี บ้านเฮาเนี่ยสายบุญอี่หลี
แม สายบุญ
สายบุญสายบุญ
อ่ะโอนมาในบัญชีลุงธนดลนะครับ
โอนโอนไปแล้วสองพันที่พี่รักที่พี่ทักมาไง
อ่ะ กูไม่รับผิดชอบนะ
พูดอะไรล่ะที่ ก็ว่าอายุชื่อแปลกๆชื่อมงคลอะไรนี่แหละ
โอ้มงคล
ง่วง
มงคลมิ่งขวัญ
ทำไมพี่นุ๊กกับชื่อนี้เนาะ
บัวบัวไปก่อน
เย้
โอ้เจอเจอเจอ
โอ้
เอาทุกคน
ได้เว้ย
จะกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับทุกคนก็ไลฟ์มานานแล้ว นะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีไลฟ์อีกบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวพี่ปายก็จะมาสองสามวันก็จะได้เจอกันแล้วนะครับขอแบนพนาแบนจังไหนอีก <laughs> ไล่ประเด็น <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกันเดี๋ยวให้พี่โจปิดไลฟ์ดีกว่าอ่ะพูดปิดไลฟ์กันแล้วพี่
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับ
เชื่อได้
ก็พรุ่งนี้พวกเราไม่ได้ไปนะครับผมก็ทอดกฐินก็
ไปบ้านสวนครับ
ก็จะไปบ้านพี่นุก
ไปบ้านพี่ดีกว่าไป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 เพราะเราเราแบ่งแบ่งกันไปแกเปิลแบ่งไปทางนี้
อืม
แล้วพวกเราก็ไปทางนี้ก็ได้
อ่าก็แบ่งแบ่งแบ่งกันไปนะครับผม ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนนะครับพวกเราก็จะไป เป็นตัวแทน ไอ้เขาเอิ้นยังไง ไปแห่
แม่
ไปแห่ต้น
เขาเขาใครแห่อยู่บ่
บ่รู้เนี่ย
บ่มีแห่ดอกเขา
ที่ว่าก็เอาเอาไปวัดเล่นบ่
หมดเลย
เมื่อกี้เขาจะเด็ก
เอา แบนน้องจูไปเอาป๊อปปิดด้วย
วันให้กิน
เอา
ไอ้ลูกเปีลูกปีด้วย
ครับพี่ เอฟ ซี ครับ
ห่วย
ก็
เงาซะเด้อ
อะไร อย่างกับกฐินนั่นแหละ
เงากระถินไม่แล้วเงาครับ
อย่าอย่าแบนเขาเลยนะครับโอ้แบนข่อยละวันเนี่ยป๊อปมึงบอกเด้อ
เอาละ
ไม่แบ่งไม่แบ่ง เจอกันแน่นอนวัน แบบเจอกัน ทุกคนอย่างเงี้ยนะ <laughs> หิวเก่าแล้วไปน้องสองชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ